การเลือกตั้งเมื่อวานนี้ก็คือจุดเปลี่ยนของประเทศไทยค่ะ
เราทุกคนคนไทยช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับการเมืองไทยจริงๆเพราะ
คือเป็นคนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุด
ตั้งแต่เคยมีการจัดการเลือกตั้งมาเลยนะคะ
ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้มีความหมายมากยิ่งขึ้นครับ
มันคือความเปลี่ยนแปลงที่ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ เข็มนาฬิกาได้ขยับแล้วครับและผมเชื่อนะครับว่าประชาธิปไตยประตูบานนี้ได้ถูกเปิดออกมาแล้ว
พลิกล็อกครับผลเลือกตั้ง
พรรคการเมืองที่ชื่อก้าวไกล เป็นพรรคที่ได้รับเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะ
ได้ไปทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ล้านหนึ่งแสนกว่าคะแนน
คะแนนเสียงรวมหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ สำหรับพรรคการเมือง จากอนาคตใหม่ ซึ่งเคยถูกยุบพรรคไป
ค่ะ
กลายมาเป็นพรรคก้าวไกล และทำได้ยิ่งกว่า อนาคตใหม่ อย่างมากมาย
ชัยชนะอย่างถล่มทลายของพรรคก้าวไกลเอง
เป็นการฉีกโพลทุกโพลเห็นไหม
นี่คือปรากฏการณ์
มัน impossible อะไรที่ดูเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้จริงๆ
ก้าวไกลยืนหนึ่งแบบหักปากกาเซียนจริงๆค่ะ
ทำให้พรรคที่ได้รับการสนับสนุนจากทหารต้องพ่ายแพ้
ปรากฏการณ์ว่าด้วยเรื่องทหารกับการเมืองเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากทหารที่มีอำนาจข้างบนกับทหารที่ไปลงเลือกตั้งมันเป็นปรากฏการณ์แบบนี้
ทหารก็เลือกก้าวไกล
แปดหน่วยเลือกตั้งในเขตทหารเนี่ยฮะ
พรรคก้าวไกลกินเรียบค่ะทั้งการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตแล้วก็การเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อด้วยค่ะ
น่าตลกตกใจสำหรับคนที่ติดตามการเมือง
คือปรากฏการณ์สีส้ม
แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับจนเกิดกลุ่มด้อมหรือแม้แต่คำว่าติ่งส้มเนี่ยนะครับ
หัวคะแนนธรรมชาติครับมันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางความคิดสูงมาก
อันนี้คือกระแสสำคัญเลย
ชนะใจประชาชน
ได้คะแนนเสียงท่วมท้นขนาดนี้เอาว่ากรุงเทพนี่เรียกว่าแลนสไลด์เลยนะคะ
สามสิบสองเขต
ขาดไปหนึ่ง
ขาดไปหนึ่ง
เพราะฉะนั้นคำว่าบ้านใหญ่หายหมดเลย
ล้มช้างล้มยักษ์ล้มบ้านใหญ่ก้าวไกลไม่ใช่ล้มช้างที่เดียวเขตเดียวหลายเขตหลายจังหวัดเลยนะคะ
เก้าจังหวัดนะครับพรรคก้าวไกลเองได้สสยกจังหวัดนะฮะนั่นก็คือสมุทรปราการครับแปดคนนะฮะ คืออันนี้ต้องบอกนะครับว่าทะลุทะลวงบ้านใหญ่นะฮะทั้งอัศวเหมพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็ตระกูลประสบดีของเพื่อไทย
จังหวัดระยองตัดมันทั้งจังหวัดเลยห้าคน ปิตุเตชะหายไปจากสารบบการเมืองทันที
จันทบุรีสามคนฮะ
จังหวัดบ้านเกิดของคุณรังสิมันต์โรมพรรคก้าวไกลค่ะภูเก็ตส้มยกจังหวัดทั้งสามเขต
สมุทรสาครสมุทรสงครามตราดนนทบุรีนี่ก้าวไกลฟาดเรียบเลยนะครับ
ลำพูนสองคนนะครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งนี้จังหวัดนครราชสีมาพรรคก้าวไกลสามารถแย่งชิงพื้นที่ได้ถึงสามที่นั่ง
ปทุมธานีนี่ทิ้งไว้ให้เขตเดียวนอกนั้นกวาดหมดเลยนะครับ
ครองหัวเมืองจังหวัดขอนแก่นเลือกตั้งรอบนี้ได้ไปถึงสามที่นั่งส่วนจังหวัดอุดรธานีขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยยิ่งเขตที่หนึ่งใครต่อใครก็ไม่คาดคิดว่าพรรคก้าวไกลจะสามารถพลิกชนะในเขตนี้ได้
คุณรัชนกได้ล้มวันอยู่บำรุงนะครับชลบุรีก็ล้มบ้านใหญ่ทั้งบ้านใหญ่ คุณปื้มและก็บ้านใหญ่สุชาติชมกลิ่นด้วยนะครับ
และคุณผู้ชมดูจังหวัดที่ใครๆก็บอกว่าเป็นแผ่นดินเกิดของสองอดีตนายกยิ่งลักษณ์ทักษิณเชียงใหม่เนี่ยต้องเพื่อไทยสีแดงล้วนปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ
ครั้งนี้ก้าวไกลยึดไปถึงเจ็ดที่นั่งซึ่งทั้งหมดเป็นผู้สมัครหน้าใหม่
คนอยากเห็นการเอาชนะบ้านใหญ่ทางการเมืองคือบ้านใหญ่ทางการเมืองคือผู้มีอิทธิพลในจังหวัดต่างๆเวลาตัวเองเลิกเล่นการเมืองแล้วก็จะส่งลูกส่งหลานมาส่งทอดกันเหมือนราวกับเป็นมรดกตกทอดกันนะเขาก็เลยอยากเห็นคนใหม่ๆคนไม่เคยเล่นการเมืองอะไรต่ออะไรพวกนี้มาเล่นการเมืองเพราะคิดว่าเวทีการเมืองมันเป็นเวทีของคนธรรมดาสามัญนะครับ
ก่อนหน้านี้มีคนพยายามที่จะพูดกันว่า ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆวัยรุ่น
ค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบกว่ารุ่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดว่านับจากจำนวนเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเห็นกันขนาดนี้ไม่ใช่เด็กแล้วฮะ
อืม
คือแสดงว่าต้องการเปลี่ยนแปลง
ทุกช่วงวัย
คนทุกช่วงวัยคนไทยทุกช่วงวัยต้องการความเปลี่ยนแปลงจริงๆถึงได้ลงกันแบบนี้
เป็นภาพสะท้อนของความความกระหายที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ
ครับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ใช้คำว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
มันมาถึงแล้ว
อันนี้มันไม่ใช่เป็นแค่สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะมันเหมือนกับทอร์นาโดหรือไซโคลน
ครับ
ที่คาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวค่ะ
ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมครับ
มันชัดเจนแล้วนะครับว่าเจตจำนงของคนไทย ต้องการไปในทิศทางอนาคตต้องการเห็นสิ่งใหม่ ต้องการให้ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของโลก แล้วก็เดินไปข้างหน้าในฐานะประเทศไทยในแบบสากลจริงๆ
นี่คือพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงๆ
สังคมไทยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยได้แสดงเจตจำนงผ่านคูหาการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นผมขอประกาศณที่นี้ครับว่าพรรคก้าวไกล พร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับ นี่คือการ น้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชน พลิกขั้วเปลี่ยนข้างจากฝ่ายค้านเดิม ในการจัดตั้ง รัฐบาลนะครับและผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ของคนไทยทุกคนนะครับเราก็พร้อมครับที่จะคืนศรัทธาให้กับระบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาสร้างความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพให้กับระบบการเมืองไทยและผู้แทนราษฎรทุกคน